สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เพจที่นี่อ่างทองจะพาทุกๆคนได้มาเที่ยวกันที่โบราณสถานที่ถูกลืมและเป็นหนึ่งใน unseen อ่างทองที่อยากให้ทุกคนนั้นได้มาเยี่ยมชมกันนะครับกันที่โบสถ์เก่าแก่วัดไทรย้อยตำบลห้วยไผ่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับวัดไทรย้อยนะครับเป็นวัดร้างไม่มีประวัติที่แน่ชัดว่ามีเรื่องราวอย่างไรทิ้งไว้เพียงโบราณสถานที่คาดว่าจะเป็นพระอุโบสถในสมัยอยุธยาตอนปลายและปริศนาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีเพราะเนื่องจากว่ามีแม่น้ำสาขาสำคัญที่สามารถนั่งเรือไปถึงได้นะครับพระอุโบสถหลังนี้นะครับด้านหน้าของอาคารจะหันไปทางทิศตะวันออกมีประตูเข้าออกเพียงด้านเดียวซึ่งเรื่องราวของพระอุโบสถของวัดไทรย้อยแห่งนี้นะครับยังไม่ปรากฏแน่ชัดว่าจะมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของจังหวัดอ่างทองในด้านไหนและเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรแต่อย่างน้อยวันนี้กาลเวลาและธรรมชาติยังคงรักษาให้ยังคงสมบูรณ์เพื่อให้ทุกคนนั้นได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับมาชมกันได้นะครับที่วัดไทรย้อยตำบลห้วยไผ่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะครับ